และสูตรแกงหม้อแม่จูนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสูตรผีบอกจริงไหม
จริงๆเพราะว่ามันเกิดจากวันแรกคือเราทำร้านอาหารมา ยี่สิบ กว่าปีอันนี้ต้องเข้าใจก่อนเพราะฉะนั้นเนี่
อ่า อืม
อ่า
ยเวลาเราคิดอะไรก็จะคิดเอ้ยเมนูใหม่เป็นอะไรดีอะไรยังไงยังไงเพื่อเข้าไปขายในร้าน
อ่า
อืม
อ่า
แต่วันดีคืนดีจูนเขาคานมาข้างเตียงมือจูนพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ครับ
คานมาข้างเตียง
คาน คานมาข้างเตียง
ทำไมมันฟังดูน่ากลัวจังวะพี่
เออ
คานมาข้าง
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆตื่นเช้ามาเราก็นอนตื่นขึ้นมาอะไรอะไรจูนทำแกงไก่ขาย
เออ เฮ้ย
เออ
เขาบอกเฮ้ยอะไรทำทำไมขายที่ร้านเหรอไม่ขายขายออนไลน์
อืม
ฮะ
ใครบอกพี่ผีมาบอก
ฮะ
แกงผีบอก
พี่ผีมาบอกคือเขาว่าเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้เขาทำบุญเก็บศพไปไปฝังเยอะ
อืม
อ่
อืม
ค่ะ
นะทำบุญซื้อโลงศพเป็นพันๆโลงไอ้เนี้ยเขาจะสื่อสารกับวิญญาณได้เออ
า คือยังไงเขาสื่อสารกับวิญญาณได้
เขาว่าสื่อสารกับวิญญาณได้เขาบอกเขาไม่แต่พี่เปิ้ลเชื่อว่าเขาก็ได้
อืม
เพราะว่าเรื่อง
อ๋อ
คือไม่ใช่ครั้งแรกแสดงว่าไม่ใช่ครั้งแรก
หลายๆเรื่องเวลาเขาประสบความสำเร็จเนี่ย
อืม
เออ
เวลาเขาทำอะไรสังเกตเขาจะประสบความสำเร็จตลอดแม่จูนเนี่ยนะก็มีบ้างล้มบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
อ่า
อืม
แต่ที่ประสบความสำเร็จเกิดจากการที่เขาอะชอบไปทำบุญ
คุยกับ
พอทำบุญปั๊บกลับมาก็จะมี
อืม
ทำบุญกับ
ไอเดียทำธุรกิจ
ศพไร้ญาติทำบุญกับวิญญาณทำบุญกับสิ่งที่มองไม่เห็น
แต่พอเป็นพอเป็นบุญมันก็เหมือนเขาเรียกว่าก็เหมือนมันมีนิมิตอะไรมาบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่าพี่
สิ่งเหล่านั้นมันทางสร้างความมั่นใจให้กับเขา
อ่า
แล้วบุญเหล่านั้นมันก็ทำมาช่วยกำลังใจเขามียิ่งเขาได้เขาก็ยิ่งไปทำบุญเพิ่มอีก
เออ
อืม
ยิ่งได้ก็กลับไปทำบุญ
อ่
ไม่เดี๋ยว
เพิ่มอีก
และหนูสงสัย
า
อย่างเงี้ย
ว่าและผีหมายถึงว่าถ้าว่าผีบอกใช่ไหม
อะผี
อืม
เออ
และผีตัวที่บอกเนี่ยเป็นผีตัวเดิมไหมที่บอกทุกๆครั้ง
คือ เขาไปทีนะเขาไปยืนทีเนี่ยเป็นร้อยร้อยร่างเลยนะยืนรอบตัวเขา
อืม
โทษนะพี่คือยังไงเขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนิคมผีเหรอ
ซาวมา
ไม่เขาอะเขาชอบไปแบบเวลาเขาไปเนี่ยเขาจะไป
ล้างป่าช้า
ไปล้างป่าช้าหรือไป้ที่ที่ชันสูตรศพ
เออ อะไรอย่างนี ครับ
อ่านิตินิติเวชอะไรอย่าง
วิญญาณ นิติ
ใช
นั้น
เวช
อ๋
่
เขาจะไปทำบุญไหว้พระที่นั่นบ่อยเวลา
อ
อ่าฮะ
พี่ปั้นไปอ่ะเขาเวลาพูดอะไรไม่ดีเขาก็บอกว่าเนี่ยยืนอยู่รอบตัวเขาเต็มไปหมดเลย
อืม
พี่เปิ้ลพูดดีๆทำดีๆ
เฮ้ยมันนี่มันอีกนี่มันนี่มันอีกศาสตร์เลยนะเว้ย
เอาอาหารไปให้พี่ผีกิน
เอาอย่างนี้
เขาก็เชื่อว่าผีเนี่ยกินแกงไก่ของเขาตลอดมา
อ่า
โอ้โห
เขาเป็นคนอย่างนี้เขาเชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นมาวันหนึ่งเหมือนผีตอบแทนบุญคุณเขา
อ่
เอางี้
เพราะชอบเอา
า
อ๋อ
แกงไก่ไปให้เขาก็เลยก็เลยบอกผีบอกให้ทำแกงไก่ขาย
อ่า